ได้ฤกษ์ดีทำพิธีบวงสรวงเปิดกล้องละครถึงสองเรื่องสองรสของผู้จัดใหม่ไฟแรงที่คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี เริ่มกันที่เรื่องแรกค่ะ ฝันเฟื่องของผู้จัดเจี๊ยบโสภิตนภา หลังจากที่เคยชิมลางการเป็นผู้จัดมาแล้วในละครเจ้าพายุ ในครั้งนี้มาเต็มตัวได้บุ๋มรัญญาศยานนท์มาเป็นผู้กำกับ พร้อมทีมนักแสดงฝีมือดีมาอีกคับจออาทิ พุทธพุทธิชัย จุ้ยวรัตยา แกงส้มธนทัศน์ โมมุนชนก เพ็ญพักศิริกุล หลุยพงษ์พันธ์ แอรินยุกตทัศน์ จารุณีสุขสวัสดิ์อาร์ม กรกันต์ ตั้มวราวุธ และสมายโสรยา และอีกหนึ่งเรื่องของผู้จัดอ้อมพิยดา พร้อมด้วยผู้กำกับเปียกพิสารอัครเสรณี และเหล่านักแสดงอาทิ ตุมตามยุทธนา วิววรรณรส นาวินต้า ดิวอริสลา แก้มวิชญานี และเชอรินนัจจารีค่ะ
ผู้จัด
สิวขึ้น
โอ้
หลังจากสิวไม่ขึ้นมานาน
นอนไม่หลับ
นอนไม่หลับ
จริงๆจริงๆมันเป็นมันเป็นสายงานในงานบันเทิงอยู่แล้วแล้วก็เอ่อเราเป็นนักแสดงแล้วเราก็มาเป็นผู้จัดแล้วเราก็มีรายการทีวี
ค่ะ
ก็อย่างรายการทีวีเนี่ยเราเปิดตัวมาหลายปีแล้ว มันก็ค่อนข้างจะลงตัวมีทีมงานนะคะ ส่วนผู้จัดในนี้ก็ถือว่าเป็นงานใหม่ที่เราสองคนมาเริ่มทำพร้อม ๆ กัน ก็ต่างคนต่างมีกองของตัวเอง แล้วก็เอ่อส่วนใหญ่ก็รู้จักกันหมดเงี้ยก็
ช่วยเหลือกันนะคะ
ช่วยเหลือกันค่ะ ก็เวลาทั้งหมดตอนนี้ต้องบอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็เป็นผู้จัดเนาะเป็นแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือทำผู้จัดเต็มตัวกันทั้งคู่อะไรเงี้ย
มี
เห็นแน่นอนค่ะ เห็นแน่นอนมัน
เนี่ยแหละ
เอ่อพี่บอยจะพูดตลอดว่าห้ามทิ้งจริง ๆ เราก็มีโปรเจกต์ที่เราต้องแสดงอยู่เหมือนกัน
ก็กลางปี
แต่ว่ามันคง
เดี๋ยวคงมาเปิดกล้องของเรา
ค่ะคงมีเปิดกล้องละครเราเหมือนกัน
ที่เราเล่น
หรือไม่หรือไม่อาจจะมีละครที่เราจัดแล้วให้เพื่อนๆเราเล่นด้วย แต่ว่าเขาเหมาะสมกับบทนั้นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์พี่แท่งบีน้ำทิพย์หรือใครต่อใครแบบเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าอ้อมเองด้วย เล่นกันเองด้วยเอ้า
เป็นละครเบาๆค่ะ เป็นละครที่จะทำให้ทุกคนผ่อนคลาย เป็นละครที่ทุกคนจะหล่อจะสวย เรื่องนี้ไม่มีขี้เหร่นะคะ กรุณาสังเกตนะคะ ไม่มีคนขี้เหร่นะคะ สวยตั้งแต่ผู้จัดจนถึงผู้กำกับแล้วก็คนเสิร์ฟน้ำ
ก็ดีใจมากค่ะ เพราะว่าต้องขอบคุณมาก เพราะว่าเล่นมาหลาย ๆ เรื่องในหลาย ๆ ปีจะเป็นบทเอ่อเครียดๆนะคะซีเรียสมาเรื่องนี้ดูหวังใจเต็มที่ว่าเอ่อ
คงจะไม่
เฮฮามาเจอกันวันแรกเราก็นะ
ค่ะเรื่องนี้เราจะฮาแน่นอน แต่คนนี้ยากเราจะทำให้เขาฮาเนี่ย
คนนี้อ่ะคนนี้อ่ะคนนี้
เขาอยากฮานะแต่ไม่ค่อยมีใครเชื่อ
เรื่องนี้เรื่องนี้ฮาแน่ค่ะ
ฝากด้วยแล้วกันค่ะก็เป็นเรื่องที่ สอง ที่มาร่วมงานกับ Exact อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็พี่สาวคนที่รักที่สุดเนี่ยมาเป็นผู้จัดก็อยากให้กำลังใจพี่เจี๊ยบด้วยนะคะ แล้วก็ได้มาทำงานกับผู้กำกับมากฝีมือ จริง ๆ แล้วเนี่ยเอ่อดูผลงานพี่พี่บุ๋มมาอยู่แล้วนะคะ ก็อยากที่จะเหมือนมาได้วิชาจากพี่บุ๋มด้วยนะคะ ก็ต้องเรียกว่าอะไรอ่ะขออาจารย์ให้อาจารย์สอนเล็กน้อยเพราะว่าเป็นคนหน้าเป็นอาวุธเหมือนกันค่ะแล้วดึงกลับมาไม่รู้จะตลกได้หรือเปล่าค่ะค่ะ
ดีใจนะครับ คือจริง ๆ แล้วเราเรามีการเริ่มถ่ายไว้ตั้งแต่ช่วงเดือนเดือนไหนนะ เดือนเดือนที่มันยังหนาวๆอยู่
เออเป็นเป็นต้นปีต้นปีเนาะ
ต้นต้นปี
ต้นปีปีใหม่
ใช่ใช่ใช่
เออ
เราเราไปถ่ายเอ่อที่ทุ่งดอกบัวตองบาน
ค่ะ ทุ่งดอกบัวตอง
มาก่อนแล้วครับผมเตอร์ใช่ไหมครับ
ใช่ เออ
ถ้า character เนี่ยของผมก็จะเป็น สอง ตัวด้วยกันครับ แต่ว่าเอ่อจะเป็นแฝดพี่แฝดน้อง ส่วนแฝดน้องนี่ก็จะเป็นคนที่เอ่อป่วยเป็นโรคหัวใจ จะเป็นคน ขี้หงุดหงิดอารมณ์ร้าย แล้วก็แบบเอ่อเป็นคนเวียงเวียงๆคุณหนูอะไรเงี้ยฮะ แต่ว่าส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นเป็นคนสวน เป็นคนอยู่กับสวนอยู่กับแม่ เป็นคนเป็นผู้ชายอบอุ่น จะอีกอีก character หนึ่งเลยก็จะแบบคนละคนละขั้วกันเลยครับ
วิวนะคะก็ในบทเออมี คนมารุมรัก สองสองคนนี้เขามารักเราในการที่เราแบบเลือกไม่ได้เนี่ยแบบเหมือนคนดีทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยใน feel นี้
เอ่อผมนะครับเอ่อเล่นเป็นอังกูลนะครับ ซึ่งเป็นเอ่อพี่ชาย เอ่อคนละสายเลือดกับกับวาทิต
ครับ
แฝดคนน้องนะครับซึ่งเล่นโดยตูมตาม ก็เอ่อในบทเนี่ยอังกูลจะแบบอื้อหืออิจฉาริษยาแบบ จริงๆแล้วอยากได้เอ่อการยอมรับ
อยากได้ความรัก
เอออยากได้ความสำคัญแต่ว่าเขาไม่เคยได้เลยแล้วเขาจะพยายาม
ไม่
ทุกอย่างที่จะได้
พี่ต้ร้องไห้
สิ่งนั้นมา
ฝากติดตามเรื่องเงาใจด้วยนะคะก็เรื่องนี้จะได้บรรยากาศหนาวๆไปเนาะ
ครับผม ถูกต้อง
เพราะเราก็จะเป็นอยู่ทางภาคเหนือกันในเรื่องนะคะ แล้วก็ได้กลับมาร่วมกันทำงานอีกครั้งหนึ่งก็เรื่องเงาใจนะคะ เป็นละครที่ มีทั้งดราม่านะ comedy ก็มีนะโรแมนติกก็มีค่ะ ก็ฝากเรื่องนี้ด้วยค่ะ
ครับแล้วก็เป็นละครเรื่องแรกนะครับ